มาเบิงเรื่องของการพัฒนาด้านสาธารณสุขกันแน่นะคะคุณผู้ชมถ้าหากเว้าฮอดประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะคะหลายๆคนก็จะคงอยากจะไปเที่ยวนะและที่สำคัญก็คือเพิ่นเป็นต้นแบบในเรื่องของการบริหารจัดการขยะและก็เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของสาธารณสุขนำนะคะซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพิ่นมีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะระบบการบริการด้านสาธารณสุขนั่นเองกับทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานนะคะด้านหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของไทยกับสปป.ลาวโดยเพิ่นใส่ต้นแบบองค์ความรู้จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะโดยที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทาราอุบลราชธานีนะคะมีนายแพทย์พิรักษ์รุ่งพัฒนาชัยกุลนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและก็คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะและก็สปสช.เขต10อุบลราชธานีได้ให้การต้อนรับนะคะดร.มาซาโตะอิซุสึนะคะหัวหน้าที่ปรึกษาโครงการ GoUSC นะคะดร.อัมพวาวิชาเทพค่ะผู้อำนวยการกองประกันสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขจากสปป.ลาวพร้อมคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขและก็4แขวงของสปป.ลาวใต้นั่นก็คือจำปาสักสาละวันเซกองและก็อัตตปือพร้อมด้วยผู้แทนจากใจกาของสปป.ลาวนะคะโดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งด้านหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวนะคะผ่านแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่แขวงจำปาสักสปป.ลาวและก็สปสช.เขต10อุบลราชธานีซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขและก็องค์การความร่วมมือของประเทศญี่ปุ่นในการขับเคลื่อนการดำเนินงานหลักด้านหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของประเทศไทยและก็ประเทศกลุ่มเป้าหมายอื่นๆได้ใส่องค์ความรู้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะลงพื้นที่ศึกษาดูงานระบบคุณภาพของโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสิรินธรโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์รวมทั้งการบริการสาธารณสุขในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหองแห่นะคะอำเภอเมืองและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีไคร่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยทางด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นบอกว่าทางสปป.ลาวได้มีความสนใจที่จะนำหลักนะคะเรื่องของประกันสุขภาพทั่วหน้ามารักษาพยาบาลไปใส่ที่ประเทศลาวเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนที่มีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าได้นั่นเองนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการกองประกันสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขสปป.ลาวนะคะเพิ่นก็เดินทางมาหม่องนี้นำพร้อมทั้งดร.อัมพาวิชาเทพเพิ่นก็มาคือกันนะคะซึ่งเฮาก็มีเสียงทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์พิรักษ์รุ่งพัฒนาชัยกุลนั่นเองไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
ส่วนสปป.ลาวนี่ก็ได้มีความสนใจที่จะนำหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าการรักษาพยาบาลเนี่ยไปใช้ที่ประเทศสปป.ลาวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ดีที่สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนในประเทศสปป.ลาวให้มีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า อย่างเช่นประเทศไทยที่ได้ทำมาตั้งแต่ปี 2545 แล้วก็ในครั้งนี้ก็จะมาศึกษาดูงานนะครับ ศึกษาดูงานว่าประเทศไทยเรามีระบบการบริหารจัดการในเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าอย่างไรนะครับ